สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูงูเหลือมนะครับ คือแบบใหญ่มากเลยนะครับทุกคน เกิดมาเพิ่งเคยเห็นงูตัวเป็นๆนะครับ ถ้าเป็นที่ลาวคงจับไปกินแล้วนะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับ มีสองตัวนะครับทุกคน เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นหัวจระเข้นะครับ ที่เมืองไทยขายไม่ผิดกฎหมายนะครับ แค่ 1,500 นะครับ โอ้โห อันนี้จะเป็นงูเหลือมนะครับ สวยงามนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับทุกคน อันนี้จะเป็นห้างนะครับ ห้างบิ๊กซีนะครับทุกคน มีทั้งคนไทยมาดูกันนะครับ แห่กันมาดูสัตว์ป่านะครับ สัตว์ป่าตัวเป็นๆนะครับทุกคน อันนี้ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ อันนี้จะเป็นแบ้นะครับ น่ารักมากเลย สวยงามจริงๆนะครับ แบ้น่ารักมากเลยนะครับ สองตัวนะครับ เขาน่าจะขายนะครับ ดูแล้ว สวยงามจริงๆนะครับ เมืองไทย นี่จะเป็นกระต่ายนะครับ ถ้าเป็นที่บ้านผมคงจับไปกินแล้วนะครับ อันนี้กระต่ายนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ เมืองไทยนะครับ อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับทุกคน เกิดมาเพิ่งเคยเห็น สุดยอดมากเลยนะครับ น่ารักมากเลย อ้าว อันนี้กระต่ายเหรอ โอ้ กระต่ายนี่หว่า สวยงามจริงๆนะครับทุกคน โอ้ น่ารักมากเลย ดู อยู่เป็นฝูงเลยนะครับทุกคน บางตัวก็อยู่คนเดียวนะครับ บางตัวก็อยู่ด้วยกัน โอ้ อันนี้เล่นด้วยอีก มันน่าจะรู้ว่าผมถ่ายคลิปมันอยู่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน มีทั้งคนไทยคนลาวนะครับ มาดูกันเยอะแยะมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ครับทุกคน นี้จะเป็นเต่านะครับ โอ้ ใหญ่มากเลย น่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปีนะครับ ดูสภาพแล้วใหญ่มากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ เมืองไทยนะครับ คนแห่กันมาดูเต็มเลยนะครับทุกคน สุดยอด อันนี้จะเป็นเต่านะครับ สองตัวนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นที่ประเทศไทยนี่แหละ เพราะว่าที่บ้านผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากจะจับกันไปกินนะครับ ที่ไทยสุดยอดจริงๆ อนุรักษ์สัตว์ป่า สัตว์ป่าเยอะแยะมากเลยนะครับทุกคน สุดยอดครับ อายุน่าจะ 100 ปีนะครับ เต่าตัวนี้ นี่จะเป็นแมวนะครับทุกคน มีทุกอย่างเลยนะครับที่นี่ครับ สุดยอดจริงๆ โอ้โห ถ้าผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อนะครับ ว่าที่ไทยมีทุกอย่างนะครับ สุดยอดจริงๆ ขนาดเต่ายังมีเอามาเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นที่ลาวคงไม่มีแล้ว ไม่เหลือแล้วนะครับทุกคน มีทั้งคนไทย คนต่างชาติมายืนดูกันนะครับ ไม่เคยเห็น เพราะว่าที่นี่เป็นสวนสัตว์เยอะแยะมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ นะครับทุกคน มีหมู มีนก ทุกอย่างมีหมดนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆ ครับ นี่จะเป็นหมูนะครับ สวยงามจริงๆ ครับ อยู่กันห้าตัวนะครับ หมูนะครับ โอ้โห คนไทยก็มาถ่ายรูป มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นหมูห้าตัวนอนอยู่นะครับ สบายมากเลย นี่ อันนี้งูตัวเป็นๆ นะครับ คนที่ยืนก็คนเป็นๆ นะครับ สุดยอดจริงๆ นี่จะเป็นนกนะครับทุกคน นี่ ปลาตัวโหดเลยเนี่ย สุดยอดจริงๆครับ อันนี้ตัวเป็นๆนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับทุกคน ของแท้นะครับเนี่ย สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห มีทั้งนก ไอ้นี่ ถ้าที่บ้านผมคงจับไปกินแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆ เมืองไทยอนุรักษ์สัตว์ป่าจริงๆนะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ เมืองไทยเราเนี่ย อนุรักษ์สัตว์ป่าจริงๆ คนไทยแห่กันมาดูนะครับ นี่ อันนี้ยิ่งโหดครับทุกคน อันนี้ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆ โอ้ นอนสบายมากเลยนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆ โอ้โห โคตรใหญ่มากเลย สุดยอดมากเลย ตัวใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ถ้าผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อนะครับว่าที่เมืองไทยมีจริง คนไทยแห่กันมาดูนะครับ มีทั้งเด็กน้อยมาให้อาหารหมูนะครับ มาให้นม ให้มันกินทุกตัวนะครับ จะเป็นหมาแมว เป็ดไก่มีหมดนะครับ ทุกคน สุดยอดจริงๆ นี่ตัวนี้ของแท้มากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นคนไทยพาลูกมาดูนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็น หมาแมวเป็ดไก่มีหมดนะครับ ที่เมืองไทยสุดยอดจริงๆครับทุกคน สุดยอดมากครับ เมืองไทยอนุรักษ์สัตว์ป่าจริงๆนะครับทุกคน สุดยอดมากเลยครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นที่เมืองไทย ถ้าผมไม่เห็นกับตา ผมคงไม่เชื่อนะครับ ว่าที่เมืองไทยก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ อันนี้จะเป็นหมานะครับ สบายมากเลย นอนแบบสบายๆ อันนี้หมาเขาน่าจะขายนะครับทุกคน เขาน่าจะขายกันนะครับ นี่ยังจะต่อราคากันอยู่นะครับ เพราะว่าจะขายนะครับ ที่เมืองไทยขายสัตว์ไม่ผิดกฎหมายนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นหมานะครับ ตกลงราคากันอยู่นะครับทุกคน สุดยอดจริงๆ เมืองไทย โอ้โห อันนี้น่าจะตกลงราคาหมากันนะครับ ว่าตัวละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ สุดยอดจริงๆ ครับทุกคน ใครที่ชอบดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปลงบ่อยๆ นะครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปผม ขอบคุณครับ